สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AnnII N' Bell ครับ รีวิวเกม รีวิวใจชอบไหมถามใจดู EP 43-12 นะครับ ก็เรายังอยู่กับ Doomsday ครับ Doomsday รอบที่แล้วอ่ะ มันเป็น X Pacific Rim เนาะ ตอนนี้มันเป็นLast Survivor นะครับ ก็หน้าตาคล้ายๆ Last War แหละ ก็ตอนนี้ หลังจากเล่นมา2อาทิตย์ ก็ถ้าถามว่าเกมเนี้ยเล่นติดไหมก็ติดนะ แต่ว่าส่วนใหญ่เจอแต่ฝรั่งอะ ไม่ค่อยมีคนไทยนะครับ อย่างคนไทยวันก่อนใช่ไหมที่แบบ เขาลุกล้ำเขตที่แบบเป็นเขตฝั่งกิลผมอยู่อะ เขาก็โดนตามตีผมทักไปอะ ผมก็บอกว่าเขาให้เขาย้ายออกจากถิ่นแถวนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่ตอบนะ ก็ไม่รู้ยังเล่นอยู่ไหม แต่เขาก็ยังอยู่ที่เดิมนะ ซึ่งแบบ สงสัยไม่เล่นแล้วมั้ง ก็ตอนนี้หลังจากเล่นมา น่าจะ2อาทิตย์ไหม 2หรือ3อาทิตย์นี่แหละ ก็ตอนนี้ก็มีสัตว์เลเวลสูงแล้วนะครับ ก็ได้ตัวทองมาครอบครองนะครับ น้องเสือนะครับ เลเวล30ครับ แล้วก็น้องเสือสีม่วงนะครับ เลเวล36นะครับ ก็เวลได้มาจากทั้งการฝึกนะครับ เนี่ยฝึก แล้วก็เวลที่ได้มาจากตัวคัมภีร์นะครับ ตัวเขาเรียกอะไรนะ ตัวเพิ่มเวลอะเนี่ย อันเนี้ยตัวเพิ่มเวลนะครับ แล้วก็ตอนนี้ตัวฮีโร่นะครับ ก็อยู่ที่ 45 ครับ ส่วนตัวรองน้องหลุยนะครับ ก็อยู่ที่ 13 แล้วก็ค่อนข้างกระจายหน่อยครับ เพราะว่าเราอยากปั้นตัวทองมากกว่าเนาะ ทีนี้อย่างตัวเนี้ยไว้ตีซอมบี้อ่ะ แต่จริงๆต้องอัพเพิ่มแล้วแหละ เพราะว่ามันเริ่มตีซอมบี้ไม่ไหวแล้วนะครับ อย่างน้อยก็ตีเรดาร์ไม่ไหวแหละนะ แล้วก็อันนี้เป็นพวกตัวม่วงที่อัพไปเพื่อใช้งานก่อนหน้านี้นะครับ เราก็ยังต้องอัพอยู่ ตอนนี้กิจกรรมก็มีนี่นะครับ อันนี้คือทำเต็มไปแล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้มันจะคล้ายๆแผนที่ของ Last War ครับ ก็คือเราจะต้องไปทำ quest นะครับ เนี่ยทำ quest นะครับ หาพวกชิปตัวนี้นะครับ มาเพื่อที่จะเปิดนะครับ ซึ่งตอนนี้เปิดอ่ะ ผมเปิดแบบ มันเปิดครบแล้วนะครับ มันเวล9แล้วนี่ มันเฟส9แล้ว เฟส9รับของไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วก็ตอนนี้เวลากดเปิดก็จะได้แค่นี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้มันตันแล้ว นะ วิธีการแรกก็เหมือนลาโซเลยครับ ก็คือจิ้ม คุณอยากได้รับอะไร แล้วก็คุณจะส่งอะไรก็นี่ครับ นี่ ปุ๊บ มันก็จะเด้งขึ้นมาในนี้ครับ แต่อันนี้เป็นหน้าโลกนะ เป็นหน้าซื้อขายของโลกนะครับ เวลาเราจะแลกเปลี่ยนใช่ไหม เดี๋ยวนะ หาก่อนนะ อันเนี้ย เราก็ต้องเลื่อนหานะครับ ว่าอันไหนที่เราต้องการนะครับ อย่างตอนนี้ของที่เรามีเยอะก็ ไอ้ที่ชื่อเนี่ยครับ คอนเดอร์ซินนะครับ อันเนี้ย เราต้องเอาไปแลกกับชาวบ้าน นะครับ แต่เหมือนมันไม่ค่อยมีเลยฮะ พอแลกมาได้แล้วปุ๊บเราก็กดแลกนะครับ มันก็ได้ของนั่นแหละ แล้วก็ตอนนี้ นี่ครับ เกมนี้ครบรอบ2ปีนะครับ ตอนนี้มีอีเวนต์2ปีอยู่นะครับ ก็มีแจกของทำ quest นะครับ รายวันเนาะ อันเนี้ยกิจมันเริ่มตั้งแต่วันเสาร์นะครับ มันจะมี เราจะได้ทำอยู่หลายอย่างเนาะ ก็จะมีอันนี้ครับ Memory นะครับ ก็จะมีแบบ อันนี้ก็คือเราสามารถ หาตัวเลี้ยงฉลองเนี่ยครับ มาอัพเวลกับเพื่อนได้นะครับ ก็ยิ่งอัพยิ่งสูง ยิ่งเลเวลสูง ยิ่งได้ของดีนะครับ เนี่ยเลเวล1ก็ได้แค่เพชรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็มีสมุดสัตว์เลี้ยง มีซับ แล้วก็มีไอ้ตัวเนี้ยอะไรไม่รู้ ยังไม่เคยได้ใช้เลย แล้วก็มีเนี่ยครับ มีไฮคาร์บอนด้วย แล้วก็มี เขาเรียกอะไรนะ มันเป็นเซเตน่านะครับ ก็คือพวกสายฟ้าแหละนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสุ่มสัตว์เลี้ยงนะครับ นี่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น อันนี้คืออะไรวะ น่าจะเป็นกล่องเครื่องมืออะ แล้วก็อันนี้ไอเทมนะครับ นี่ แล้วก็อันนี้ก็เป็นกล่องซับนะครับ แล้วก็มีอันนี้นะครับ challenge นะครับ เพิ่งเปิดได้3วันครับ ก็ อย่าลืมเข้ามาทำนะ มันแจกพวกเร่งพวกอะไรอย่างงี้ด้วยนะครับ จริงๆมันคือกิจที่เราต้องทำทุกวันนะครับ เช่น เรดาร์ เช่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราทำทุกวันอยู่แล้วนะ ก็จริงๆไม่ได้เหนือบากกว่าแรงนะ อย่างรวบรวมทรัพย์เนี่ย ผมรวบรวมมา3วันก็ได้10ล้านแล้วเนี่ย เห็นปะ แล้วก็มี อันนี้คืออะไรไม่รู้ อันนี้เป็นการทำการซื้อของจากพ่อค้าลึกลับนะครับ ก็เอาทรัพยากรไปแลกของอะ บางทีได้เร่งได้อะไรอย่างเงี้ยนะ ผมก็ซื้อตลอดแหละ เราไม่จำเป็นต้องซื้อเป็นเพชรก็ได้นะ ซื้อเป็นธรรมดาก็ได้นะ ที่เป็นแบบ เอาพวก อะไรนะ หิน พวกเหล็ก พวกอะไรอย่างเงี้ยไปแลกนะครับ แล้วก็อันนี้ตี คาบิบาร่าคิงนะครับ ก็ แอบแปะไปตีกับชาวบ้านนะครับ เพราะของตัวเองมีแค่อันเดียว เนาะ เนื่องจากไม่ได้เติมเงินนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือเพิ่ม เขาเรียกอะไรนะ เพิ่มพลังก่อสร้างอะครับ แล้วก็อันนี้กำจัดตัวที่เราต้องระดมนะครับ ก็เยอะอยู่นะครับ แล้วก็ส่งความช่วยเหลือพันธมิตรนะครับ แล้วก็เพิ่มพลังวิจัยครับ แต่วันที่4ยังไม่ขึ้นเลยนะ ก็มีอะไรอีก ปาร์ตี้ อันนี้คือต้องไปตีกับ นี่ไง คิงคาบิบาร่านะจ๊ะ ตัวน่ารักขนาดนี้ ใครจะไปตีลงใช่ไหม ต้องตีนะ ของดีมาก ของที่ได้เนี่ย ไอเนี่ยก็ดี ไอนี่ก็ดี ไอเนี่ยเอาไปอัพดาวฮีโร่นะครับ ส่วนไอนี่ก็เอาไปสุ่มฮีโร่ และไอเนี่ยก็ไว้เพิ่มเลเวลฮีโร่นะ ของดีอ่ะ ยังไงก็ต้องตี แล้วก็มีอันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นสะสมตัวเทปนะครับ เอาไว้เนี่ยครับ ถ้าถึงเลเวลก็แลกของนะครับ เนี่ย จิ้ม หมดแล้ว เนี่ยครับ มันก็จะบอกว่าได้ตัวเทปเนี่ยจากไหนบ้างนะครับ ก็มีแพ็ค มี Party Hunter แล้วก็มีเนี่ย challenge นะครับ แล้วก็มีอันนี้ <coughs> อันนี้เป็นซื้อของนะครับ เหรียญผมเพิ่งได้มาแค่100เองนะ ก็ต้องสะสมกันต่อไป ส่วนอันนี้ก็เป็นซื้อนะครับ นี่จะต้องซื้อแพ็คนะ ซึ่งเราก็ไม่ซื้ออยู่แล้วนะครับ โอเค แล้วก็มีอีเวนต์ไหนอีก มี อันนี้คืออีเวนต์อะไรอะ ผมไม่รู้เหมือนกัน มันเพิ่งขึ้นมาเมื่อเช้า เราก็ลองกดจิ้มเล่นไปดูนะครับ เนี่ย คือมันจะผ่านมันก็ผ่านอะ เนี่ยเหมือนต้องใช้กุญแจพลังงานอะแล้วก็ refresh เนี่ยมันจะให้ซื้ออีกุญแจนะ แต่กุญแจมันเหมือนหาได้จากเนี่ย ภารกิจสถานีเรดาร์ มีเรดาร์ มีใช้ speed 3,000 มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ เดี๋ยวลองไปใช้ดูนะครับ อย่างอันแรกเลยก็น่าจะได้ ทำเรดาร์ไหมนะ เดี๋ยวนะ นี่ เรดาร์
Ils ne m'ont jamais causé d'ennui. Un pistolet suffit.
อ้าว รถเต็ม มันให้ส่งได้แค่3คันนะครับ
Continuez comme ça. Et Continuez comme ça.
เดี๋ยว
Our time has come.
เดี๋ยวนะ
Continuez comme ça.
ตอนนี้เหลือแต่เป็นเอาทัพไปตีแล้ว เดี๋ยวเราไปดูภารกิจกันดีกว่า ได้เพิ่มไหม อ้าว ยังไม่ถึง แป้วมาก เอ๊ะ มันมีให้ช่วยเหลือนะ แต่แบบว่า เมื่อกี้เห็นใช่ไหมว่ามันมีให้ช่วยเหลือ ครบ 4 ครั้งกับอะไรอย่างเงี้ย กับครั้งที่ 1 อะไรอย่างเงี้ย ก็งงๆอยู่ว่ามันคืออะไร
Continuez comme ça.
โอเค น่าจะได้แหละ ยังไม่ครบ มันใช้เท่าไหร่อ่ะ เนี่ยเห็นไหมมันไม่บอกเห็นปะ แต่ถ้าสีม่วงเสร็จหมดแล้วอ่ะ ผมก็จะรีนะครับ แล้วก็จะทำแค่สีม่วงดีไหม
En avant. Un pistolet suffit.
โอเค แล้วมีอันไหนอีก
Continuez comme ça.
จริงๆมันก็เหมือนเป็น talent นะว่าแบบ ไอตัวละครเราที่เราปั้นมาเนี่ยครับ มันจะตีได้กี่ครั้งก่อนที่จะเข้าฐาน เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ การไม่เข้าฐานเลยอ่ะ มันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่า ถ้าสมมติตัวละครเราเก่งจนไม่ต้องเข้าฐานเลย energy ที่การใช้ในการไล่ตี monster อ่ะ มันจะน้อยลงเว้ย
N'en restera aucun.
อย่างตัวเนี้ยมันจะสตาร์ทที่ 40 นะครับ พอตีตัวที่ 1 ใช่ไหม ก็จะ 40 ตัวที่ 2 จะเหลือ 38 ตัวที่ 3 จะเหลือ 36 เนี่ยนะครับ ลดไปทีละ 2 นะ เนี่ย 5 ครั้งต่อเนื่องนะครับ เนี่ย เดี๋ยวให้ดูครั้งต่อไป นี่เห็นปะ เหลือ 30 คิดว่าน่าจะค้างอยู่ที่ 30 หรือเปล่านะ
Continuez comme ça.
อันนี้ผ่าน quest แล้วครับ ก็เป็นกิจกรรม เขาเรียกอะไรนะ ก็ รายวันทั่วไปอะครับ หาให้ได้ไฟเนาะ แล้วก็เอาไฟมานี่นะครับ แล้วก็จิ้ม แลกของเหมือนเดิมเลยครับ หมดแหละ นี่ ได้เลข 30 นาทีมา 12 อันนะ ก็มีอันนี้อีก 1 อัน นี่ เดี๋ยวลองดูนะ ว่าจะแพ้ไหมนะ
Pistolet suffit.
อันนี้กิจต่อไปต้องเป็นอะไร น่าจะใช้เร่งแน่เลยอะ เรดาร์ 40 เลยแฮะ เยอะไป ดำเนินการล่าที่ไม่ใช่ล่าแบบเร็ว อ๋อ เพิ่มศักยภาพของสัตว์เคมี 5 ครั้ง ใช้อันนี้ 400 คะแนนการซื้อ 500 คะแนนซื้อทั้งหมด 1,000 ซื้อน่าจะเป็นเติมแพ็คแน่เลย นะ ว่าแล้ว
Continuez comme ça.
แล้วก็ตอนนี้กิจใหม่ อันนี้อะไรไม่รู้ครับ น่าจะเป็น โซนบอลเหรอ ของเรา 671 นะครับ น่าจะเริ่มไอ้นี่แล้วอะ เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรวะ ข้ามเซิร์ฟ ใช่ใช่ ข้ามเซิร์ฟ ข้ามเซิร์ฟน่าจะเริ่มตีกันแล้วนะ พันธมิตรที่มี 40 สมาชิกที่เมือง 20 หรือสูงกว่า ลงทะเบียนเข้าร่วม น่าจะเป็นพายุทะเลทรายมากกว่านะเนี่ยอันเนี้ย ขี่ อย่าลืมเข้ามารักษาตัวละครกันนะครับ ไม่ใช่ตัวละครดิทหารนะ โอเค อันนี้มีผู้เขาเรียกอะไรวะ ผู้รอดชีวิตเหลือนะครับ เราก็อัพได้นะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวจะสุ่มนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งนะครับ หมดแล้ว นี่มีเพิ่มมา 11 นะครับ น่าจะเป็นอัพได้ด้วยแหละ โอเค ตัวนี้ <coughs> เพิ่มความเร็วก่อสร้างฟรี 10 นาทีนะครับ ตัวนี้รวบรวมน้ำมันเพิ่ม 2% ตัวนี้เพิ่มรวบรวมน้ำมัน 0.8 นะครับ อันนี้ความเร็วรวบรวมอาหาร 0.8 อันนี้เพิ่มของรางวัลของรถ อันนี้เพิ่มเด็กผจญภัยของฮีโร่ อันนี้เพิ่ม damage ตีซอมบี้ เอ้ย ลดดิ ลด damage ที่ได้จากซอมบี้ลงนะครับ อันนี้เพิ่มผลิตเหล็ก อันนี้เพิ่มการโจมตี อันนี้เพิ่มพลังผลิตไม้ อันนี้เพิ่มผลิตอาหาร โอเค อ้าว เหลือแฮะ โอ้ ได้ดาวมาเยอะนะเนี่ย เพิ่มผลิตไม้ แล้วก็อันนี้ผูกพันวันที่โลกก็ซีรีส์เซตแหละครับ นี่ก็จะเป็นบวกลบรวม3% เย่นะครับ มีอันไหนอีก น่าจะลืมส่งรถไฟหรือเปล่าวะ ใช่ ผมน่าจะลืมส่งรถไฟ ไม่ใช่รถไฟดิ รถเทรลเลอร์ อันนี้มันเป็นรถเทรลเลอร์นะ โอเค ใบรีเราจะหมดแล้วนะ เราก็เลยได้แค่ B นะครับ
Dawntown is where we started,
จะพยายามไม่
and
กดเพชรเพิ่มนะ อันนี้มันส่งได้แค่3ตัวนะ เราก็จะส่ง3ตัวที่ดีที่สุดไปนะครับ ก็มีอะไรอีก มีอะไรให้เล่นอีก นี่ อันนี้เหลือ9นาทีเร่งเลยแล้วกัน ตอนนี้วิจัยไปไกลเยอะมากครับ แต่ว่าอันนี้ต้องอัพก่อน มันเสร็จหรือยังวะ ใน9 6 ชั่วโมง ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราอัพอันนี้ไปก่อน เราจะเก็บเร่งไว้เร่ง ฐานบัญชาการแล้วกัน เดี๋ยวนะ อันนี้แล้วกัน น่าจะใกล้ๆกัน เก็บไม้ได้มากขึ้น มีไม้ไหม ได้ อันนั้นเหล็ก เก็บเหล็กก็ได้
I remember every day. Let's go, Sam! Every single day.
เก็บน้ำมัน
We need to take everything we can use.
เออว่ะ ไม่มีไม้ในอันนี้เลย อันนี้ก็ได้ครับ
We're all going to hell. All right. We're already there.
ก็ถ้าวันไหนไม่ว่างเราก็ส่งทีมออกไปเก็บทั้งหมดเลยก็ได้นะ แล้วเราค่อย กลับมาเก็บทัพนะ
Treasure every loaf of bread and every bullet.
ตัวนี้โคตรน่า รักเลยน้องคริสเนี่ย
They don't come easy.
โอเค ก็ ตอนนี้น่าจะไม่มีอะไรทำแล้วครับ ก็ขออัปเดต Pacific Rim ไม่ใช่สิ ต้องเป็นDoomsday นะครับ Last War Last Survivor ไม่ใช่ Last War ด้วย โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้วครับสำหรับของDoomsday นะครับ